สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาสัมภาษณ์ช่างศักดิ์ว่า วิธีตั้งคลัตช์ ISUZU 360ว่าตั้งได้ไม่ได้ เรามาสัมภาษณ์ช่าง กันเลยครับ ว่า ตั้งแบบนี้ได้ไหม หรือว่าตั้งไม่ได้ ไปดูกันครับ ไปสัมภาษณ์กันครับ สวัสดีครับช่าง
ครับ
ผมมาสอบถามเรื่องการตั้งคลัตช์ ISUZU 360เขาตั้งตรง ปั๊มคลัตช์ เดือยหมูใช่ป่ะถูกไหม ตัวบนเดือยหมูอ่ะ
360
ใช่ฝามันจะมีฝา
360 มันจะมีตัวตั้งอยู่บนหัวหมูเกียร์
อ่า
ถอดน็อตเบอร์13 3ตัว แล้วก็จะมีน็อตล็อก ตรงก้ามปูมันเบอร์ประมาณเบอร์30
อ่า
ส่วนข้างหลังมันจะเป็นหัวสี่เหลี่ยมน็อตประมาณเบอร์ใช้เบอร์12
สอง
ขันออกก็จะตั้งเพิ่มก็ขันเข้าไปถ้าจะลดก็ตั้งถอยออกมา
สรุปแล้วตั้งได้ใช่ไหมเห็น
ตั้งได้
FC เขาบอกว่ามันตั้งไม่ได้แล้วคลัตช์จะพัง
ไม่พังยังไงก็พังอย่างเพราะว่า
สรุปแล้วไอ้ ตั้งที่ผมลงคลิปไปเนี่ยถูกไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องนะตั้งตรงนี้นะ
ครับ ตั้งข้างบน
อ่า
แล้วมันจะมีตัว ที่ข้างล่างที่เป็นหม้อลมอยู่อ่ะไอตัวนั้นไม่มีที่ตั้ง
ใช่ อ๋อ
เพราะตัวนั้นมันเป็นตัวตั้งอัตโนมัติ
ครับ นี่ครับผมสอบถามช่าง ให้แล้วนะครับว่าสรุปแล้วตั้งได้นะครับไม่พังครับ